สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ซุยฟง ร่าง original จากนิยายเนาะ ก็เขาก็จะเป็นสังกัดยมทูตกับหัวหน้าหน่วยเหมือนเดิมเนาะแล้วเขาร่างนี้เขาก็เป็นสังหารไร้สังกัด ลิงก์ของเขาก็จะเป็นการเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20% เนาะก็ตัวเขาเป็นสายตีปกติ แล้วก็ ไปดู ที่ช่องแรกเนาะ ช่องแรกเนี่ยถ้าเรามีแค่ตัวเขาตัวเดียวเนี่ยช่องเดียวเราก็ใส่เป็นพลังโจมตีไปสีแดง ถ้ามีช่องที่2ก็ใส่เป็น critical สีส้ม ถ้ามีช่องที่3ก็ใส่เป็นเลือดหรือว่าพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็ช่องสุดท้ายเลยที่เอาไว้ สุ่มเนี่ยก็ถ้ารีได้เป็นพลังโจมตีก็จะดีเนาะแนะนำเป็นพลังโจมตี แล้วก็ไปดูที่ ability เขาเนาะการโจมตีปกติแล้วก็ท่าที่1ท่าที่3เนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะอยู่2สถานะก็คือสถานะช็อตกับ เป็นพิษเนาะก็คือเขาจะติดพิษนั่นเอง มันก็จะคอยลดเลือดไปด้วยแล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะช็อตกับพิษเนี่ย 100% ส่วนท่า2เนี่ยมันจะไม่มีสถานะเนาะมันจะเป็น buff กับโล่ ก็เขาจะให้โล่กับตัวเองแล้วก็เพื่อนแล้วก็ buff ให้ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนด้วย เราจะมาดู passive ของเขานะ passive ของเขาก็จะมีเรื่องจำนวนหลบฉุกเฉินเพิ่มอีก1ครั้งตีทะลุกาดได้แล้วก็กันไฟเนาะเขาก็ไปยืนบ่อไฟวิ่งผ่านอะไรเงี้ยได้ไม่เป็นปัญหา ตัวเขาเนี่ย ability ก็จะมีการเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 60% อันนี้ก็รวมลิงก์ของเขาไปแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่ม damage skill 30% มีลด cooldown 12% อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราอัพน้ำหอมเข้ามา ขอข้ามไปก่อน แล้วก็จะมีเรื่องของทีมหรือปาร์ตี้เนี่ย ถ้าเกิดเขาเป็นหัวหน้าหน่วยสีแดงก็คือเหมือนกับซุยฟงเนี่ย สังกัดหัวหน้าหน่วยสีแดงเหมือนกับเขาเนี่ยเขาก็จะเพิ่ม damage การโจมตีปกติให้ 20% แล้วก็เพิ่ม hit skill ไม่ใช่เพิ่มฮิตตีปกติ1ฮิต แล้วก็เพิ่มการติดระยะเวลาการติดสถานะเนี่ยอีก5วิเนาะก็คืออีกฝ่ายเนี่ยจะติดช็อตกับ พิษเนี่ยอีก5วิเนาะเพิ่มไป แล้วก็ยืดเวลาท่าเสริมพลังก็เขาจะ buff ได้นานขึ้น ท่าเสริมพลังของเขาก็จะอยู่นานเนาะ buff เขาเนี่ยแล้วก็มี super armor ก็คือตีไม่ชะงักไม่ล้ม แล้วก็ barrier บวกเพิ่มอีก2ก็คือเวลาเขาใช้ barrier ให้ตัวเองกับเพื่อนเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะได้ barrier 3พอมี ability นี้ปุ๊บตัวเขาก็จะได้ทั้งหมด5จากแล้วก็เพื่อนเนี่ยจากปกติ ถ้าเขาใช้เนี่ยก็จะเพื่อนจะได้1พอมีอันนี้ปุ๊บเขาเพื่อนเนี่ยก็จะได้เพิ่มเป็น3เนาะก็คือ5กับ3แล้วก็นี้ ability ที่เราอัพน้ำหอมเขาเนาะ อันนี้อัพน้ำหอมเขาเป็น15 15เราก็เลยเลือก ability เขาได้1อย่างก็เลือกเป็นตายเกิดเนาะนี่ไม่มีอะไร โอเค เราจะไปดูที่ ของเขาก่อน ว่าเราจะใส่อะไรได้บ้างเนาะ เขาเป็นสายตีปกติเราก็จะเน้น ใส่ของที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับเขาเนาะ เขาจะได้ตีแรง ก็ ตีมุดดินก็ใส่ได้นะเพราะตัวเขาไม่มีเรื่องของตีมุดดินเผื่อเรารำคาญมอนหรืออะไรเงี้ย ใส่ดาบไม้ก็ได้ แล้วก็ไอเหยื่อล่อฮอนโล แล้วก็หรือไม่ก็ใส่กระต่ายนะ กระต่ายก็จะทำให้ damage skill กับท่าไม้ตายมันลดลงแต่ก็เขาเป็นสายตีปกติเนาะเราก็จะเน้นแค่เรื่องที่เขาตีปกติพอ ลิงก์เนี่ยเราก็จะเลือกอยู่2อย่าง ไม่เป็นการเพิ่ม damage การโจมตีปกติก็ ลดความเสียหาย แล้วก็เราอัพน้ำหอมเขาเนาะเราก็เลือกให้ตรงสี จะได้โบนัสเพิ่ม อันนี้เราก็จะใส่เป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติแล้วกันเนาะเพราะว่า เราเล่นเองเนาะเรา ถ้าเราจะเอาไปปล่อย auto เนี่ยเราก็อาจจะเลือกเป็นลิงก์ถึกเนาะเพื่อที่แบบ เขาจะได้ตายไม่ตายง่ายเนาะ แต่นี้เราเล่นเดี๋ยวคือเราเนี่ยควบคุมมืออยู่แล้ว เราก็จะใส่เน้นให้ตีแรงๆแล้วก็ตัวเขาเนี่ยอัพคัมภีร์มาด้วยเนาะเพราะว่าเราจะเอาเขาไปลงตีกิวอยู่บ่อยๆก็เลย อัพคัมภีร์ไปแล้วเป็น10เนาะ เพราะฉะนั้นตัวเขาเนี่ยก็แรงแบบไม่ต้องสงสัยอยู่แล้ว แล้วก็เราจะไปลงน้ำหอมใหญ่เลยเพราะว่า ก็เราทำน้ำหอมเข้ามาแล้วเนาะ ถ้าเขาลงน้ำหอมใหญ่ได้เนี่ยน้ำหอมเล็กมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เราก็จะมา ขอใส่ตัวเพิ่มดอก น้ำหอมขวดใหญ่หน่อย น้ำหอมขวดใหญ่เนี่ยมีแค่ตอนนี้มีแค่ฮินาโมริเนาะฮิซากายะเนี่ยมัน drop ขวดเล็กแต่เราก็ใส่เข้าไปเพื่อให้มันแบบ ช่วย drop เพิ่มขวดเล็กสักหน่อยก็แล้วกัน โอเค ก็เนี่ยมันจะมีบอกอ่ะพอดีเลยในนี้เป็นบ่อไฟเนาะตัวเขาเนี่ยกันไฟแต่ไม่กันช็อตเนาะ ช็อตเต็มๆเลยเนี่ยดู เดี๋ยวขอเคลียร์มอนแป๊บ เคลียร์มอนสักครู่ อ่ะ โอเค มาดูตีปกติ 2 3 4 ก็จะเคลื่อนตัวมาข้างหน้าด้วยนะ มันก็ไม่ได้กว้างอะไรเนาะเขาไม่มีเพิ่มขอบเขตการตีปกติเนาะมันก็เลย ไม่ได้อยู่กว้างมากมายอะไร ดู skill เขาสักหน่อยละกันท่าหนึ่ง ก็ปล่อยไปข้างหน้าเนาะ เหมือนระเบิดไปข้างหน้า ก็ไม่กว้างเท่าไหร่แต่ก็ไกลนะจะไกลกว่า จะออกไกลมากกว่ากว้าง แล้วก็ท่า2เขาเป็นท่า buff กับ โล่เนาะก็จะเป็นนี้ ก็จะเน้นด้านหน้ากว้างๆเนาะ ไม่ได้ไกลมากแล้วก็จะมีโล่ขึ้นมาอย่างนี้เป็นสีแดงๆรอบตัวเขาเนี่ยก็จะมี5 3 3ให้เพื่อนอย่างนี้ที่บอกไป มันก็จะอยู่สักระยะหนึ่งเนาะแล้วก็ของเขาเนี่ยมันมีลิงก์เรื่องลด cooldown ไม่ใช่ลิงก์ ability ของเขาเนี่ยมันมีเรื่องลด cooldown มาด้วยนะเพราะฉะนั้น เขาก็จะรีท่า2ได้เร็วขึ้นด้วยเนาะ ท่า3เนี่ยก็ไม่มีอะไรก็เน้นเป็นด้านหน้า แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้เน้นการใช้ skill อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างไม่ได้โฟกัสเรื่อง skill มากขนาดนั้นเนาะ เราแค่ดูท่า2เป็นหลักเพราะเราจะใช้ในการแบบเนี่ย buff แล้วก็ เป็นเกราะให้เรา แต่ตัวเขาก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆ ถามว่าปล่อย auto ได้ไหมขึ้นในน้ำหอม อันเนี้ยอาจจะพอปล่อยได้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยกันไฟอยู่แล้ว เราไม่ต้อง กังวลว่าเขาจะติดไฟจนตายแบบเลือดเหลือน้อยจนอะไรเงี้ยลองปล่อย auto สัก wave นึงดูว่า จะตายหรือเปล่า ถ้าใกล้ตายเราจะหยุดปล่อย auto เนาะ เนี่ยแต่เขามีติดสถานะอื่นเนาะเขาไม่ติดไฟอย่างเดียวมันก็อาจจะเจอมอนที่ ทำให้เราติดสถานะอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะลำบากนิดนึงการปล่อย auto เนี่ย ก็ถ้าจะปล่อย auto จริงๆเราก็แนะนำให้ใส่ลิงก์ถึกเนาะแต่ตัวเขาเนี่ยก็มีเกราะมีอะไรมันก็ช่วยได้เนาะเนี่ยก็ยังพอ auto ได้นะโอเคกลับมาเล่นของเราเอง ตัวเขาเนี่ย ถ้าเล่นเองก็ไม่มีอะไรมากเราก็เน้นว่าปล่อยแล้วก็หลบ เขาไปเตะต่อยแล้วก็หลบออกมา หลบให้ดีก็พอเนาะเพราะว่าไม่งั้นก็เดี๋ยวเลือดหมด แล้วก็ผมมีโล่มีเกราะก็ใช้ไป แล้วตัวเขามันก็ไม่มีอะไรแบบ ไอ้นั่นมากเนาะเพราะเราก็อย่างที่บอกว่าเน้นสายหนักเขาไม่ได้เน้น skill อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะตัวเขาอาจจะตีแล้วมันดูแคบไปสักหน่อย เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันนะ
誰であろうと蹴散らすのみ。そして確実に仕留める。
ก็ดูเท่ดีเนาะท่าไม้ตายออกมา เนี่ยอีกฝ่ายก็จะติดอย่างนี้เขาก็จะเนี่ยตีเลยง่ายๆเนาะ มีติดช็อตเนี่ยมันก็ดีตรงที่ อีกฝ่ายมันจะไม่เคลื่อนไหวเนาะ
造作もない。
ก็ตัวนี้ก็ไม่เล่นยุ่งยากอะไรนะปล่อย auto ก็ปล่อยได้เนาะเราก็เน้นใส่เป็นลิงก์ถึกให้เขามันก็จะปล่อย auto ได้ปกติ แต่ก็มีโอกาสตายอยู่บ้างนะถ้าเกิดตัวเขาไปติดช็อตหรือติดอ่อนแรงบ่อยๆเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้เขาตายได้ง่าย เราจะไปดู ว่าตัวเขาเป็นสังหารไร้สังกัดเนาะว่ามีตัวอะไร บ้าง สังหารไร้สังกัดสีเดียวกับเขาเนี่ย มีเยอะไหมเนาะก็ ไม่ค่อยเยอะเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสาย skill เนี่ยไม่ใช่ถ้าเป็นสายตีปกติเนี่ยจะมีแค่2ตัวก็คือฮินาโมริที่เป็นชุดว่ายน้ำกับตัวเขาเนาะ ซุยฟงตัวนี้เลยแต่ ฮินาโมริกับซุยฟงตัวนี้ก็จะมีข้อแตกต่างกันก็คือซุยฟงเนี่ยเป็นตัวตีใกล้แต่ฮินาโมริเนี่ยเป็นตัวตีไกลตัวตีไกลเนาะ มันก็จะต่างกัน แล้วก็ซุยฟงเนี่ย จะไม่เหมือนฮินาโมริเพราะว่าฮินาโมริเนี่ยเขา drop เพิ่มน้ำหอมขวดใหญ่กับขวดเล็กด้วยเนาะแต่ซุยฟงเนี่ยจะไม่ได้มีการเพิ่ม drop อะไรเนาะ แต่ว่าซุยฟงเนี่ย เราเอาเขาไปตีกิวได้เนาะเพราะนี่ก็ใช้อยู่ในการลงกิว เพราะว่าตัวเขามัน มีทั้ง โล่แล้วก็ buff เนาะเราก็เอาเขาไปเป็นสาย support ทีม มันก็ดีมากเลยเนาะแล้วก็ เขาค่อนข้างแบบก็จะไม่ถึงกับออกแบบมาให้ลงกิลโดยเฉพาะขนาดนั้นหรอกเนาะเพราะเขาไม่ได้มี ability ว่าแบบถ้าลงกิลจะบวก damage เพิ่มอะไรเงี้ยไม่ได้มีแต่ว่า ตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะกับการลงกิลเนาะ ถามว่าเอาไปเล่นเองแบบ PVE อะไรเงี้ยมันก็เล่นได้ปกติเนาะอย่างที่เล่นไปให้ดูเนาะมันลงได้ปกติเพียงแต่ ตัวเขาเนี่ยมันอาจจะดูตีแคบไปสักหน่อยเนาะมันไม่ได้ดูกว้างสัก เท่าไหร่มันก็อาจจะดูเล่นยากนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหาใหญ่สำหรับตัวเขาเนาะ ก็ ตัวนี้ก็ถามว่าเอาไปลงอะไรได้ก็ลงได้หมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการลง PVE ปกติการลง ตีกิลหรือการไปลงหอคอยอะไรพวกเนี้ยก็ลงได้เนาะ โดยส่วนตัวเราเนี่ยเราเอาเขาไปตีกิลเป็นหลักเนาะเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเขามีทั้ง buff แล้วก็โล่ เขาก็ช่วยเราได้มาก ในการตีกิลไร้สังกัดระยะใกล้เนาะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละ บาย